วัดโพนงาม ตั้งอยู่ที่บ้านโพนงาม เลขที่ 1 หมู่ที่ 9 ตำบลงิ้วด่อน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งวัดเมื่อปี พ.ศ. 2500 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2544 จากนั้นก็กลายเป็นวัดร้างไม่มีภิกษุจำพรรษา ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2546 พระสมหมาย กิตติปัญโญ ได้รับอาราธนานิมนต์จากชาวบ้านโพนงามให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสจนถึงปี พ.ศ. 2558 ท่านได้ทำนุบำรุงพัฒนาวัดเรื่อยมาจนกระทั่งสามารถขยายพื้นที่ด้านทิศตะวันออกของวัดได้ประมาณ 6 ไร่เศษ และได้สร้างศาลาการเปรียญแทนหลังเก่าที่ทรุดโทรมหนึ่งหลัง ศาลากลางน้ำหนึ่งหลัง วิหารเจดีย์หนึ่งองค์ ศาลาพระพุทธชินราชหนึ่งหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ห้องน้ำ 27 ห้อง และห้องครัวอีกหนึ่งหลัง ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2558 พระปลัดณัฐพล โชติปัญโญ ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโพนงาม และได้พัฒนาเสนาสนะต่างๆ อาทิเช่น ดำเนินการบูรณะศาลาการเปรียญและถนนภายในวัด สร้างหอระฆัง สร้างพญานาครอบอุโบสถและบ่อน้ำ และสร้างพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรขนาด 1.5 เมตร เนื้อทองสัมฤทธิ์ หนัก 200 กิโลกรัม ไว้เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน ปัจจุบันวัดบ้านโพนงาม มีภิกษุจำพรรษาทั้งหมด 3 รูป